สวัสดีครับ ผมกันนี่ ผมกันจากช่อง Gunnie Mysatic เองนะครับ วันนี้จะประกาศของงดทำคลิปหนึ่งวันนะครับ งดทำคลิปวันนี้ วันนี้ วันนี้วันเดียวนะครับ เนื่องจากมีการบ้าน สองวิชา คือวิทย์หลักกับคณิตเพิ่ม ซึ่งให้มาให้ดูเนี่ย เป็นแค่สองวิชาเดียวนะคะ แต่หน้าที่เขาหน้าที่คุณครูเขาให้ทำอ่ะ มีค่อนข้างเยอะเลย มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ของงดทำคลิปนะครับผม และขอบคุณที่คอย คอยติดตามผม คอย คอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมอยู่ตลอดเวลานะคะ และถ้ามีข้อบกพร่องตรงไหน อยากให้แก้ไขตรงไหน ตรงไหน จุดใด อย่างไร ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณสำ แล้วก็ขอ และก็ขอขอบคุณสำหรับ สำหรับ สิบแปด ซับ สิบแปด ซับ สิบแปด ซับ ช่อง สิบแปด ซับ Subscribe แรกของช่อง Gunnie Mysatic นะครับ สำ ผมดีใจมากๆที่มีผู้ติดตามเป็นของตัวเองนะคะ โดยผมก็อายุ สิบสี่ ปีเอง ผมแค่อายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ผมก็ยังเรียนยังไม่จบด้วย เรียนแบบแบบมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เรียนแค่มัธยมต้นเท่านั้นเอง มัน สิบสี่ ปี มสองนะครับ สิบเอ็ด ปีแล้วก็ม มา เอ๊ะ ขออภัยครับ <laughs> ประมาณ สิบสี่ ปี มสองอะครับ เรียนยังไม่จบเลย แต่ว่าผมได้แรงบันดาลใจในการแคสเกม มาจากพี่แป้งซีบิง พี่เมย์เดวิลเมจิ แล้วก็พี่เกรซโปรเกรสแปดสิบเก้า แล้ว แล้วก็และคนอื่นๆที่เป็นสายสตรีมเมอร์นะครับ แล้วก็สายยูทูบเบอร์ โดยเฉพาะพี่แป้งซีบิงคือสุดยอดมากๆ แล้วก็เก่งสุดๆเลยครับ และเป็นไอดอล และพี่แป้งเป็นไอดอลในดวงใจของผมคนแรกเลยนะครับ ที่ได้ติดตามพี่แป้ง และเป็นสตรีมเมอร์คนแรกที่ผมได้ติดตามพี่แป้งด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะลองทำ ลองทำเหมือนพี่ๆที่ผมติดตามพวกเขา พวกเขา พวกเขาดู ตอนแต่ตอนแรกๆที่ผมลองเรียน cast เกมจากแอปจาก YouTube จากอินเทอร์เน็ตต่างๆครับอ่ะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่าวิธีเขาทำยังไง ไมค์เมยไมค์เมยก็ไม่มี ตังก็ไม่พอซื้อใหม่ อะไรต่างๆมากมายเลยครับ แถมบริเวณที่ผมนั่ง cast เกม นั่งทำงาน นั่งเคลียร์งาน นั่งเคลียร์การบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่สถานที่ที่เก็บเสียง แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่สถานที่ที่เก็บเสียงด้วยนะครับ ผมก็เลยเงียบไปเลยทั้งคลิปทั้งหมดเลยครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าสถานที่มันไม่ใช่สถานที่ที่เก็บเสียงจริงๆ อยู่ประมาณใจกลางของบ้านเลยนะครับ เพราะว่าบ้านห้องที่ผมอยู่ที่เอาไว้นั่งเรียนออนไลน์ อยู่กลางบ้านเลย แล้วก็เป็นที่ที่คนพุกที่คนเดินผลักเดินผ่านห้องผมตลอดเลย ก็เลยอาจจะอาจจะไม่สะดวกต่อการเปิดเสียงพากย์ เปิดเสียงพากย์แล้วก็ทักทายกับคนดู อะไรอย่างเงี้ยครับ แถมอีกอย่างเสียงหมาเห่าบ้านผมคือเห่าเหลือเกิน เห่าทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นคนมาแขกมา หรือแม้กระแต่หรือแม้แต่กระทั่ง แม้แต่กระทั่งเสียงเล็กๆน้อยๆหมาบ้านผมก็ยังเห่าเลย ก็เลยผมใช้วิธีระบายเสียงภายในของแอป Master Recorder Record Master Recorder แทนนะครับผมอ๋อปลอนะครับอ๋อและก็ขอขอบคุณสำหรับ สิบแปด Subscribe ของ Gunnie Mysatic ในช่อง YouTube ช่อง YouTube Gunnie Mysatic ด้วยนะครับผม และและผมจะทำพยายามทำยูทูบเบอร์สายสตรีมเมอร์สายเกมต่อไป เพื่อทำภารกิจให้ได้ทำภารกิจให้ให้ให้ Mission Complete ถึงและให้ผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน Subscribe และและผมจะพยายามเอาโล่มาโชว์เอาโล่ YouTube โล่ YouTube หนึ่งพัน sub แรก หนึ่งพัน sub หนึ่งพัน sub เอาโล่ YouTube ยูทูบเบอร์สายสายสตรีมเมอร์ หนึ่งพัน sub เอามาเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูให้ได้เลยนะครับ ใคร แล้วก็ขอขอขอบคุณสำหรับ สิบแปด Subscribe อีกครั้งเป็นการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับสำหรับวันนี้ สำหรับ สิบแปด ซับแรกนั้น ผม ผมค่อนข้างที่จะกลัวอนาคตของตัวเองนะครับ เพราะว่า ผมคือไม่เก่งอะไรเลย ไม่เก่งอะไรเลย จะเรียน เรียนคณิตก็ พอจะสอบคณิตศาสตร์ ตอนสอบกลางภาคสอบปลายภาคคือได้แค่เกรดหนึ่ง ได้แค่เกรดหนึ่งมาตั้งแต่ผมป หก เลย ทำสอบได้เกรดก็ไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่ แม่ แม่ไม่สมหวังกับเกรดผม เกรด เกรดคะแนน เกรดเฉลี่ยของผมเลย ผมก็เลย ผมใกล้จะจบมสามแล้ว จบม จบมสอง เทอมสองไป ผมก็ต้องขึ้นมสามแล้ว และผมคือกังวล และกลัวอนาคตใน กลัวความกลัวในใจตัวเอง ว่า นี่อนาคตเราจะไปได้ดีไหมอะ อะไรอย่างนี้ครับ ก็ สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ ชวน ชวนคนอื่น ชวน ชวนเพื่อนๆคนอื่นๆมาติดตามผมกันให้เยอะๆเลยนะครับ เพื่อทำภาร เพื่อให้ผมทำ เพื่อ เพื่อให้ผมทำ quest complete quest complete quest quest complete หนึ่งพัน subscribe ให้ได้นะครับผม และผม และผมจะทำหน้าที่นัก นักแคสเกม หรือ นักแคสเกมที่ดีต่อไป ที่ดีต่อไป สร้าง เพื่อสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอย่างเป็นอย่าง ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่สำหรับ สิบแปด ซับแรกที่เข้ามาติดตามผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้อ วัน เป็นครั้งที่ ครั้งนี้ ห้าร้อยแปดสิบแปด เฮ้ย เยอะเกินไปปะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบ ขอขอบคุณสำหรับ สิบแปด ซับแรกมากๆเลยนะครับ ใครที่คอย Subscribe อยู่ Subscribe อยู่ ช่วยแชร์คลิป ช่วยแชร์คลิปของผมด้วยนะครับ และ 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 และครั้งต่อไป ครั้งต่อต่อไป ผมจะสร้าง จะสร้างคลิปเกมสนุกสนาน สร้างคลิปเกมดีๆ มาให้เพื่อนๆชม และแฟนคลับชมกันเยอะๆนะครับ ชมกันให้ และผมเพื่อสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับทุกๆคน และ และสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม ช่วยช่วยกันช่วยกดใครที่กำลังดูในตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมสำหรับ ก็อย่าลืมสำหรับใครที่ดูผมจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน Gunnie Mysatic ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อ้อเดี๋ยวก่อน วันนี้ ใครดูผมอยู่ และยังไม่ได้ติดตามผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแจ้งและกดการแจ้งเตือนช่อง Gunnie Mysatic ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ให้เป็นการพลาด เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเกมใหม่ๆ คลิปสนุกสนานใหม่ๆ ของผมจาก Gunnie Mysatic นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ